ผม Nominasai นะครับผมแล้ววันนี้นะครับเราก็จะมาเล่นเกม LineRanger กันอีกเช่นเคยนะครับผมมีเวลาอัดคลิปไม่มากนะครับเพราะวันนี้ก็เป็น 6:38 ของวันจันทร์แล้วนะ โอเควันนี้เข้ามาในเกมวันจันทร์นะครับผมมาดูกันครับว่ามีการแจกคัมภีร์อะไรไหมนะครับ ไม่น่าจะมีนะครับ พรุ่งนี้ก็จะวันที่26แล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่25ซึ่งก็คือจะปิดเซิร์ฟแล้วนั่นเองนะครับผมก็ตื่นเต้นกันเลยทีเดียวเชียวนะครับผมทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยครับรอของรอโคลาโบกันเลยนะครับโคลาโบนี้แน่นอนว่าเป็นมหาศึกคนจนเทพซีซั่น2นะครับผม ซึ่งสนุกนะครับ มันสนุกนะผมดูตั้งแต่มันเข้ามาใหม่ๆอะครับโอ้ยเหี้ย อยู่ไอดีไหนเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนดีแป๊บนึงนะ ก็วันนี้เราจะมาคาดเดาสายพลังสายไม่ใช่สายพลังเลย สายแล้วก็ธาตุของ Ranger นะครับผมมาดูกันครับว่าผมจะแม่นยำมากน้อยเพียงไหนนะครับผม โดยส่วนตัวแล้วนะครับผมเรามาคิดกันเล่นๆกันก่อนนะครับว่าคู่ไหนจะเป็นคู่เทพนะครับผมซึ่งผมเชียร์บุดด้ากับ แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับผมขอให้มันเป็นคู่เทพเถอะครับผมบอกเลยว่าสุดยอดมากๆเลยนะไอเฮอร์คิวลิสเนี่ยมันเป็นตัวที่หล่อก็จริงแต่ว่ามันก็เป็นคนที่มันแพ้ไง มันไม่เท่นะมันแพ้เนี่ย หรือจะบอกว่าศิวะที่มันชนะว่า ผมก็ว่ามันจะมีแต่ฝั่งเทพเกินไปหรือเปล่านะครับผมน่าจะมีฝั่งมนุษย์สักคนหนึ่งไหมอ่ะคือรอบที่แล้วก็จะเป็นอดัมกับโพไซดอนใช่ไหมอดัมมันก็จะเป็นมนุษย์นะมันเป็นมนุษย์กึ่งเทพนะครับผม ขอให้มีมนุษย์เนี่ยเป็นตัวชูโรงสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นบุดด้ากับ แจ็คเดอะริปเปอร์นะครับผมซึ่งเขาเนี่ยน่าจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาไอ้บุดด้าน่าจะเป็นสายไม่ผมไม่รู้สายนะบุดด้าน่าจะเป็นธาตุไม้นะครับผมและก็แจ็คน่าจะเป็นธาตุน้ำผมฟันธงนะ ผมบอกเลยว่าน่าจะใช่นะครับผมเพราะว่าโอกาสค่อนข้างสูงนะที่จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวทำการ สุ่ม 9.5 ปีไปก่อน ขอทำ quest ไปด้วยอธิบายไปด้วยนะตอนนี้ดีนะทำ P100 ก็ได้นะครับผมถ้าหากว่าขยันมากเพียงพอนะ โอเค แดเนียลน่าจะเอาไปย่อยทิ้งแหละ นะครับอ่ะใครคิดเห็นยังไงก็ว่ากันไปนะครับผมถ้าหากจะอิงตามรอบแรกเหรอแล้วตัวไหนเหมาะจะเป็นสายพลังใช่ปะ ผมว่า น่าจะบุดด้าสายพลังนะ มันก็อึดดีนะครับในเรื่องนี่มันแบบอึดนะอาจจะเป็นสายพลังว่ะ บุดด้าน่าจะเป็นสายพลังครับ และไอ้แจ็คน่าจะเป็นสายว่องไวนะแต่เอาถ้าจริงๆ มันเหมือนไหวพริบมากกว่าว่ะไอ้คนที่มี skill อะไรแปลกๆเนี่ย เหมือนไหวพริบมากเลยนะ โอเคอันนี้ก็สุ่มไปครับไม่รีรอครับ เหมือนกับว่าแจ็คมันเป็นสายไหวพริบนะมันแบบว่ามีไหวพริบอะไรทำนองนั้นนะครับ มันก็เป็นไปได้นะแต่ผมก็อยากให้แจ็คเป็นคู่เทพอยู่ดีนะครับผมบอกแล้วว่าผมชอบแจ็คเดอะริปเปอร์มากนะผมจะเปิดล่าให้ได้นะครับ เป็นตัวละครที่แบบ มันสะท้อนความจริงบนโลกมนุษย์เราอะครับมันมีความโหดร้าย ทารุณนะครับผมและเขาไม่ได้เป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกิดครับผมมีคนที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้นะครับ ถึงจะหลังๆมาจะโรคจิตไปบ้างก็เถอะนะครับผม ต่อให้เขาชนะเนี่ยเขาก็ยังโดนพวก เทพหรือเทพหรือมนุษย์วะ เทพหรือมนุษย์นี่แหละครับผมลุมปาหินใส่นะครับผมก็ ค่อนข้างจะเศร้าเหมือนกันแต่เขาก็ยิ้มรับนะครับผมแล้วก็ เสยะยิ้มด้วยความสยองนะครับผม <laughs> ก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีเสน่ห์ตัวหนึ่งเลยนะครับเราต้องรีบ เคลียร์นะครับผมเจ้า stage พิเศษนะครับผม ก็คุยกันยาวไปนะครับผมส่วนเกียร์นะครับผมเป็นสายเกียร์เป็น ป้องกันนะครับผมเกียร์8ดาวเป็นสายป้องกันส่วนอาวุธเหมือนจะเป็นอะไรอะตกแต่งเหรอ รอบก่อนมันเป็นอาวุธเป็นตกแต่งแล้วนี่ อาวุธเป็นตกแต่งนะครับม็อบ รอบม็อบนี่มันเป็นยังไงนะ รอบม็อบเป็นสายตกแต่งส่วนเกียร์7ดาวเป็นป้องกันเฮ้ยแสดงว่ารอบนี้เนี่ยเกียร์เป็นป้องกันน่าจะเป็นอาวุธนะครับใช่ไหม รอบม็อบผมจำได้ว่ามันมีเสื้อของชิเงโอะใช่ไหมแสดงว่ามันเป็นป้องกัน แล้วพอตัดมารอบ อีหยังก็ว่า <laughs> ไอ รอบ โตเกียวรีเวนเจอร์นะครับผมมันเป็นอาวุธนะครับผมและช่องกลางไม่ใช่7ดาวเนี่ยมันเป็น ไหวพริบไม่ใช่ไหวพริบเหี้ยอะไรล่ะไอสัตว์ไอ ตกแต่งครับโอเค นะครับรอบนี้ก็น่าจะเป็นป้องกันกับไหวพริบอีกแล้ว ป้องกันกับโจมตีนะครับผมป้องกัน8ดาวกับโจมตี7ดาวครับผมว่าน่าจะเป็นแบบนี้นะครับผมและ7ดาวน่าจะมีโจมตีโดนแน่นอนนะน่าเปิดหาอยู่เหมือนกันนะครับ คือผมน่าจะได้กำเนิด ID 4ขึ้นมาใหม่แล้วนะครับผมเพราะว่า มันก็น่าสนใจดีนะไอ้โคโลโบเนี่ย นะครับแต่ว่า ID อื่นผมก็ยังตั้งใจเล่นอยู่นะผมไม่ได้แบบไม่ได้อู้แล้วสร้างใหม่ไปเรื่อยนะ <laughs> แต่มันก็ดวงดีนะครับ ID อื่นนะครับแต่ว่า เปิดยังไม่ได้เลยนะคนละไอ้แสงมืดเดือนนี้นะครับผมค่อนข้างจะเกลืออยู่เหมือนกันนี่มี3 ID ก็ยังแบบทำให้ผมเกลือได้นะเนี่ย นะครับ โอเค ก็ ทุกคนก็เตรียมของเตรียมอะไรรอฟาร์มโคลาโบกันเลยนะครับผมก็บอกเลยว่าจะมีดาวเคราะห์โคลาโบมานะครับผมซึ่งเป็นดาวเคราะห์ที่ดีเหมือนกันนะครับผมเราก็ได้ฟาร์ม HP ฟาร์ม ของฟาร์มศักยไม่ใช่ศักยภาพดีสัตว์ฟาร์มขนนกก็มีเหมือนกันนะในกล่องนะครับสิ่งที่แย่คือมันมีเกียร์นี่แหละครับผมคือสำหรับผู้เล่นใหม่ก็น่าจะว้าวน่าจะกดไลค์กดแชร์เลยนะแต่ผมไม่ชอบนะครับผมเพราะว่าผมต้องมานั่งย่อยเกียร์นะครับผมเพราะโอกาสออกเกียร์เนี่ยมันเยอะมากเลยนะครับผม และบางทีเราเล่นทีนึงเนี่ยมันมีโอกาสได้ถึง3ชิ้นเลยนะ เพราะทีม P100 เราเต็ม max นะครับผมอ่ะบาร์บีคิวผมก็เต็ม100ไปแล้วอย่างที่บอกนะครับผม มันก็จะเด้งมา3เด้งนะครับผมและถ้าเราเล่นอย่างเล่น5รอบแล้วมันออกแต่เกียร์นี่ก็เป็นแบบเท่าไหร่อ่ะ15ชิ้นใช่ปะ ไม่ใช่3คูณ5 15ชิ้นนี่หว่า ก็คือเยอะมากนะผมก็ขี้เกียจย่อยนะครับผมก็หวังว่ามันจะ ออกอย่างอื่นบ้างนะครับผมเดือนโคลาโบเป็นเดือนที่ ฟาร์มดีครับสำหรับ ID เริ่มใหม่นี่ฟาร์มดีอยู่นะถ้าหากทำ P100 ได้ครบเนี่ย ID ไอ้สูงๆมันจะเหนื่อยหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันต้องเอาเกียร์ไปย่อยนะครับผม แต่ถ้าออกขนนก3อันอย่างนี้มานะก็ดีเหมือนกันนะครับผม เดือนหน้าแจกของเยอะแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Event Puzzle ใน part และก็กิจกรรมแชร์โคลาโบ stage วิ่งผมบอกแล้ว ถ้าอยากจะเก็บตั๋วนะครับเก็บได้อย่างแน่นอนเก็บเกลื่อนนะครับตั๋วนี่เยอะมากนะครับ โอเค เราก็เก็บรอโคลาโบหน้ากันเลยดีกว่านะครับผม สำหรับรอบนี้ก็ทำการ ฟาร์มของรอไปครับโอเคฟาร์มเสร็จแล้วนะผมก็จะดองขนนกไว้อยู่เหมือนกันนะแต่ว่าผมไม่ได้ดองแบบตั้งใจดองนะผมก็เอาไปฟาร์มอยู่เหมือนกันนะครับ ดองไว้สัก10,000นะครับผมเพื่อที่จะทำการ รอวิ่งนะครับผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะวิ่งรอบหน้าเลยดีไหมนะครับผมเดี๋ยวต้องมารอดูกันก่อนว่าผมเปิดได้ตัวอะไรบ้างนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมที่จะเคลียร์ quest นะครับผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่า4 ทุ่มของวันนี้ดาวเคราะห์จะยังอยู่ไหมถ้าอยู่นี่ก็ดีเหมือนกันนะ มาโชว์ stage หลักกันสักหน่อยหนึ่งนะครับ stage หลักผมก็ได้ทำการขยับมาเล่นตรงนี้นะครับ stage hard นะครับ เฮ้ย เกือบเล่นผิดทีมนะครับผมเอาทีม P100 เต็ม max ไปเลยครับผมชนะได้นะครับ เราก็จะฟาร์มศักยภาพผมบอกตรงๆนะว่าผมไม่ค่อยชอบไอ การที่เอาเหรียญมาไว้ในอันเนี้ยนะครับ การที่เอาเหรียญมาไว้ในของรางวัลที่มีโอกาสสุ่มออกเนี่ยมันแบบมันเล่นได้แค่7ครั้งต่อวันนะมึงยังจะเอามาให้กูไอ้เกลืออยู่เหรอ นะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับผมบางทีเราได้แต่เหรียญเนี่ยมันไม่คุ้มค่าเลยนะ อยากให้ผู้พัฒนาแก้ไขเรื่องนี้ด้วยครับ ไม่ต้องกลัวว่าผมจะรวยหรอกครับผมบอกเลยว่า เกมนี้มัน มีเกลืออยู่จริงนะครับ ท่านผู้ชมไอ้ คิดว่าโคลาโบเรื่องหน้าเนี่ยสาย Ranger หรือถ้า Ranger จะเป็นไงนะครับผมถ้าผมดูจากที่ผมดู TK มานะ อย่าง TK ก็บอกว่าน่าจะเป็น ธาตุเดียวกับรอบก่อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นธาตุน้ำกับธาตุ เขาเรียกว่าอะไรธาตุน้ำกับธาตุไม้นะครับผมก็ประมาณนั้นเลยนะ ผมว่าก็ประมาณนั้นเลยนะครับน่าจะโอเคโอเค very good แล้วก็รอสุ่มเลยนะครับ ตอนนี้ก็เก็บของรอมริดไปก่อนนะครับผมดองของดองตั๋วไปนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะเปิดก็ กัดฟันไว้นะครับผม คือไอ้รอบไอ้นาฬิกาปู่มาเนี่ยมันออกยากด้วยใช่ไหมออกโคตรยากนะครับผมเห็นพี่กรณ์สุดนะครับผมสุ่ม ID ให้กับผู้ชมทางบ้านไป 6,000 รูบี้ไม่ออกเลยนะครับผมก็ ดูไว้นะครับ โอ้โหว่าแม่งไม่ออกนะครับผมพี่เบนซ์ก็โดนไปพอผมไปถามนะ270ไอ คูปองนะครับผมโอ้โหโคตรเยอะเลยนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกมเขา หิวอะไรหรือเปล่านะครับผม อันนี้ยังเล่นไม่ได้ครับอันนี้ยังเล่นไม่ได้ใช่ไหม ใช่นะครับผมเพราะว่านี่ไงมันจะรีตอน8 โมงครับผม สำหรับวันจันทร์นะครับวันจันทร์จะยังเล่นไม่ได้ตอนเช้าๆนะครับจะเล่นได้ตอน8 โมงนะครับแล้วกูกดกลับมาทำไมวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะ Clear Advanced Stage โอเคคืนนี้4 ทุ่มต้องเข้ามาเล่นนะครับเพราะว่าถ้าหากว่ากิจกรรมมันยังคงอยู่นะครับผมก็บอกเลยว่า มันคุ้มอยู่นะถ้าเราจะเล่นอีกวันหนึ่งเลยนะครับผมไม่ดีกว่าปล่อยให้มัน รีไปเลยนะครับผมว่าเล่นตอน4 ทุ่มก็ยังจะแบบได้ฟาร์มอีกวันหนึ่งเต็มๆครับก็ดีเหมือนกันเพราะว่าเซิร์ฟมันปิดตอนตี 4วันนี้นะครับผมไม่ใช่วันนี้สิพรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นี่หมายถึงแบบ มันเลยเที่ยงคืนวันนี้ไปนะครับผมก็หมายถึงพรุ่งนี้แบบนั้นนะโอเค ผมหวังแค่ว่าเซิร์ฟมันจะเปิดได้ตรงตามเวลานะครับผมเพราะเปิด10 โมงแล้วนะก็นานอยู่นะ นานอยู่แหละนะครับผมนานจริงๆเลยนะครับอ่ะ เล่นอะไรกันหน่อยเป็นไรไปโอ้โหอยากฟัดอยากเสี่ยงมากเลยครับคนนี้เอามาลองดูกันสักหน่อยมานะ ผมจะลองใช้ทีมนี้ดูนะครับผมทีม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมีชื่ออยู่นะไอ้พลีชีพครับผมจากตัวละครแซลลี่ฮอลัสนะครับผมอ่ะ โอเคถ้ามันตายเนี่ยมันจะมีโอกาสพลีชีพโดนศัตรูด้วยนะครับ ก็แปลกๆดีครับผมตัวละคร ที่เอามาเน้นเกียนนะครับผมความสามารถเกียนนะครับ คือถ้าหากปล่อยมาตายเนี่ยมันก็จะทำให้ฝั่งศัตรูเนี่ยตายไปด้วยเลยนะครับ อ่ะมาลองดูกันสักหน่อยเป็นไรไปนะครับผม ไหวแหละไหวแหละครับผมสำหรับเกมนี้นะ แต่ว่าฝั่งเขามีตัวบินด้วยนะครับเราก็จะลองดูครับว่าเอ้านั่นน่ะ ทุกคนเห็นไหมพีชีพโดนตัวบินและก็ชิเงโอะ รอบสังหารตัวบินเมื่อกี้ตายไป2ตัวเลยนะมันเก่งนะไอความสามารถนี้ที่จริง นะครับแต่ปกตินี่จะยืนไม่ไหวนะครับ ผมว่าเอามาเล่นแทนตัวกันบินก็แปลกๆดีเหมือนกันนะบางทีโอกาสสุ่มมันก็แบบ ถึงโอกาสสุ่มมันจะน้อยนะครับผมก็ทำให้เราไม่ต้องเปลืองพื้นที่มาใช้ตัวกันบินนะครับ ชนะได้เลยนะครับคนนี้ เดี๋ยวขอส่องเกียร์ก่อนนะครับผมเพราะว่าเขา L89 เลยนะครับผมโอ้โหฟาร์มแบบ ฟาร์มเยอะมากครับอันนี้ประเทศไต้หวันใช่ไหมผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะน่าจะใช่แหละนะครับผม <coughs> เกียร์ก็ประมาณนึงครับ เกียร์อันนี้เป็นโจมตีอะไรนะโจมตีรวมโจมตีรวมนะครับผม cooldown ranger นะครับผม cooldown ranger อันนี้คืออะไร Bitch Rush Off มันคืออะไรวะ 42% นี่คืออะไรอะ โจมตีเบิ้ลเหรอโจมตีเบิ้ลไม่น่าใช่นะผมเคยเห็นอยู่โจมตีเบิ้ลไม่ใช่อันนี้ เอ้ยหรืออัตรา critical วะ ไม่มั่นใจเลยนะ เลยดูแหวนก่อน critical มันก็จะเขียนว่า critical นะ งงเหมือนกันนะครับเนี่ยเดี๋ยวก่อน คนนี้ไม่มีเกียร์โจมตีโดนแน่นอนเลยนะครับเป็นทีมแบบยุค ดึกดำบรรพ์เลยนะเนี่ย นะครับ มีอันนี้ด้วยนะครับผมโอเค ถ้าใส่ให้เอเลนน่าจะโหดมากๆเลยครับตัวนี้ตัว ใน รอบม็อบนะครับเอ้ยไม่ใช่รอบม็อบไอสัตว์นี่มันรอบไอ ชาละวันครับชาละวัน Breach Rush Off คืออะไรวะงงมากใครที่รู้หาคำตอบให้ผมดี มันคือโจมตีต่อเนื่องเหรอไม่ใช่ โจมตีเบิ้ล ไม่ใช่อ่ะ คืออะไรวะ ช่างหัวมันก่อนครับเดี๋ยวค่อยมาดูครับเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังครับผมก็เดี๋ยวค่อยหาสงสัยนะ เตรียมความพร้อมกันให้พร้อมนะครับสำหรับโคลาโบรอบหน้าครับก็เคลียร์ quest ไปเลยนะครับผม ผมจะรีบเคลียร์ quest ให้เร็วที่สุดจะได้อาบน้ำไปโรงเรียนกันนะครับผมเพราะว่านี้มันก็ใกล้ถึงเวลาที่เราจะต้องไปรอรถรับส่งแล้วนะครับผม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะผมหาตัวละครตีบวกก่อนนะครับตัวนี้ก็ดีนะครับผมเป็นตัวแปลกดี ผมเล่นมาเนี่ยผมเพิ่งเปิดได้นะเชื่อปะ เพิ่งเปิดได้เป็นตัวแรกของ ID เลยนะครับโอเคเดี๋ยว หาอะไรตีบวกเล่นกันก่อนนะครับผมบาวเทพซุดนี่ไงครับผมบาวซุดเรามีเยอะนะครับ น่าจะ2น่าจะแม็กแล้วนะครับเนี่ยผม อะไรเนี่ยโอเคตีบอกไปนะ ผมกะว่าจะเอา5รูบี้เลยนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับ โดยจะไม่ใช้นะครับไม่ใช้กบแล้วนะครับผมเพราะผมจำรอบ บาวบาร์บีคิวได้นะครับผมและไม่อยากลองอีกนะครับผม โอเค มา ปึ๊ดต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 ึ๊ด ปิโก้ตัวนี้ถ้าหากว่าเอากบ2ดาวมายัดใส่อีกเนี่ยผมก็ทำให้พิโก้ร่างนี้ P100 ได้เดี๋ยวขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะครับผมP100 พิโก้ตัวนี้ยังไม่ P100 เลยนะตัวอื่นมัน P100 แซงหน้าไปหมดแล้วนะครับเพราะพิโก้ตัวนี้มันหาใน stage ได้ยุ่งยากนะผมไม่ค่อยขยันไปหามันเท่าไหร่นะครับ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้นะครับผมเพราะว่า stage ล่างๆมันโดนปรับให้หายไปแล้วนะ คือโอกาสเดียวที่จะเจอมันก็คือสุ่ม F ครับ <laughs> สุ่ม F เลยนะ ใน stage พิเศษมันก็ปรับให้เป็น8ดาวซะเยอะแล้วนะวันนี้อัดคลิปมานานไหมยังเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย ปิง เดี๋ยว ผมดูไม่ได้ว่าเราอัดมานานแค่ไหนแล้ว โอ้โหไอ้เหี้ยโทรศัพท์รวนใช่ปะเนี่ย โอเคเยี่ยมเลยแล้วเราก็จะกดบันทึกยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวรับของมาเลยนะครับผม <laughs> อัดคลิปเท่าไหร่วะเนี่ยทุกคนต้องทนดูนะเดี๋ยว เราจะแบบสุ่มอะไรให้ดูแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่ทำการน่าเบื่อนะทุกคนก็มาเฝ้าผมทำ quest อะไรงี้ไง จะได้พูดถึงเรื่องโคลาโบกันบ้างนะครับโคลาโบรอบหน้า ต้องเปิดให้ได้นะครับผมเพื่อเอามารีวิวนะครับผมไม่น่าจะเป็นสายดองแล้วนะครับมันน่าจะเป็นสายเปิดทุกเดือนอะไรอย่างนี้นะครับผมมันมีค่าเท่าๆกันอยู่เหมือนกัน นะครับผม ถ้าดวงผมดีผมก็16 นาทีแล้วครับ16 นาทีแล้ว ถ้าดวงผมดีผมก็ได้ทุกรอบนะแต่ถ้าผมไม่ดีมันก็ไม่ได้ นะครับ10 ใบไหมไม่ออกครับผมโอ้โหขนนก25นี่ไม่ดีนะผมบอกเลยโคตรแย่นะครับผมถ้าว่า เปลี่ยนเป็นหมื่นเพชรได้เนี่ยดีกว่าเยอะนะครับ โอ้โหบอกว่าไม่ดีก็ออกกันซะเนาะ โอเคครับขนนกนี่มันดีมากๆเลยครับผมมันเป็นขนนกที่แรมากๆเลยนะครับไม่ออกแล้วนะครับมันต้องอย่างนี้ใช่ไหม มันต้องทำอย่างนี้ใช่ไหม โอเค ตัว10 ใบจะออกบ้างไหมไอดีหลักนี่เอ้าโอ้ โดนไป3 รอบเลยนะครับผมขนนกนะครับเราโดนคำสาปแล้วนะครับคำสาปมา เฮ้ยโอ้ไม่โอ้ยโดน4 รอบเลยครับผมได้มา100เลยครับ ใครจะว่าคุ้มก็คุ้มนะกูไม่คุ้มด้วยหรอกครับผม ช่างหัวมันนะครับผมก็ เป็นของไม่ดีก็ช่างหัวมันนะครับผม สุดไปครับ เอลซ่าเกือบย่อยทิ้งเหมือนกันนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยใครที่ยังไม่ดูก็ไปดูได้นะครับ โอ้ตัวนี้เท่จังเลยวะ เท่แต่แร่อย่างเยอะเลยนะ 2,100 นะ มันเท่ดีนะ Golden Goddess Connie เจ้าแม่ทองคำอ่างน้ำนะครับถ้าจะแปลตามตัวนะ เจ้าแม่ทองคำอ่างน้ำโอเคครับผมสำหรับวิดีโอนี้ต้องขอกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมมาพูดคุยข่าวสารโคลาโบกันนะครับ สวัสดีครับ เอ้า